เฮ้ยโว้
ครับพี่
นางแบบมายังวะ
ยังเลยพี่
ยังเลยเหรอ
ครับ
นี่มันอะไรกันวะกี่โมงกี่ยามแล้ววะเนี่ย ไอ้ห่ามันทำงานกันยังไงไม่รู้เวลาเวลาเลยวะเนี่ย
เดี๋ยวคงมาพี่
น้ำค่ะ
เฮ้ย เอ้ยเสียงพร้อมนะ
โอ้โอ้ขอโทษพี่พี่เช็ดให้พี่เช็ดให้เนาะพี่เช็ดให้
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
มันไม่ไม่เช็ดเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ย เฮ้ย กี่โมงกี่ยามแล้ววะ
น้ำค่ะ
เฮ้ย เออเฮ้ยพี่ ว่าไงวะนางแบบที่จะส่งมาให้อ่ะ
โอ้น้ำแบบโอ้ลืมโทษที่โทษที่ลืมโทรบอกจริงๆแล้วผมติดต่อมาเขาเขาไม่ว่างเลยอ่ะอย่างชาร์ลสโทนเนี่ยเขาถ่ายหนังที่แคนาดาแล้วอันเจลิน่าโจลีเขามาเมืองไทยมาเขามาสักเข้าแถวเลยอ่ะตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ยนะรู้ไหมเขาได้แค่สองแถวอ่ะอีกเจ็ดแถวนั้นไม่รู้เขาจะได้ตรงไหน
ทางนี้ก็รออยู่นะเนี่ยแล้วนางแบบในเมืองไทยอ่ะมีมั้งไหม
อ้ำเขาก็ไม่ว่างเขาก็ถ่ายรายการช่องเจ็ดแล้วชมพู่ชมพู่ก็ไม่ว่างเขาก็อยู่ช่องสามอยู่ดีอ่ะ
แนทไหนแนทว่างไหมแนทอ่ะ
เขามีผัวใหม่แล้วเขารับใครไม่รับใครเลยรักรักแต่ผัวคนเดียวคนเดียว
ฮะ มีผัวเลี้ยงไปแล้วเหรอแล้วแล้วพี่จะส่งใครมาล่ะ
โอ้โหนี่ผมก็รีบอยู่เนี่ยผมก็หาไม่ได้เลย
มึงก็รู้ดิกูทำงานอยู่เนี่ยพี่
ทุกแล้วมึงนับถือกูไหมเนี่ย มีพี่แล้วก็มีมึงทุกแล้วมึงจะเอาใครแน่เนี่ย
เฮ้ยพี่มึงนี่ยังไงวะ
เออแค่นี้นะคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่เดี๋ยวแค่นี้ก่อน
คือเอาเฮ้ยแต่ไอ้ อีบ้าเฮ้ยวางสายไปเนี่ย ให้กูแก้ปัญหาเองโดยตลอดเลย แล้วมันจะไปหาที่ไหนวะตอนนี้นักบุกนักแบบอะ บ้าหรือเปล่าวะ โอ้โห ใช่ เฮ้ย นี่เธอไปอยู่ที่ไหนมาวะเนี่ย ใหญ่กว่าน้องแนท แซดกับวิยาบิ หน้าฉีกกว่าซาซิมิ โอ้โห เห็นแล้วอยากจะกลับไปฆ่าเมีย ใช่เลยเธอนี่แหละเฮ้ย
เมื่อไหร่จะมาสักทีอ่ะเดี๋ยวก็ไม่ทันหรอก
อะไรไม่ทันจ้ะหนู
ก็นางเอกอะดิคะเดี๋ยวก็มาไม่ทันปิดกล้องหรอก
นางเอกเหรอ นางเอกมาตั้งนานแล้ว
ไหนอะคะ
ก็หนูนี่ไง
เฮ้ย
เจ้าประคุณเอ๋ยซ่อนรูปจริงๆเลย เฮ้ยพวกเรานางเอกมาแล้ว แต่งหน้าแต่งตัวให้เรียบร้อยเลยเตรียมถ่ายเร็ว
เสื้อผ้าเสื้อผ้ามาเอาน้องไปแต่งตัวแล้ว
เร็ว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 
เฮ้ยโบ๊ะบูมเรียบร้อยเรียบร้อยพี่
อ้าวทุกคนพร้อมนะ Action cut เฮ้ย
ครับพี่
บูมาโผล่หาพ่อมึงเหรอฮะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้ควายไอ้ทำไมไม่ทิ่มมาที่นมเลยล่ะ
อ๋อทิมได้เหรอพี่
เออ
งั้นจัดเต็มเลยพี่
โถ่ไอ้ควาย
ไงอ่ะ
กูมาชดมึง
ขอโทษครับ
สูงๆหน่อย เฮ้ยช้าๆเสียเวลาให้เอาไปเว้ย พร้อมนะ Action ค่อยๆเออนั่นแหละ เออจับมือ ไอ้เหี้ย
โอ้พี่ ทำเป็นเวอร์ไม่ได้พระเอกนางเอกอ่ะเขายังไม่ทำอะไรกันเลย
นี่ มึงถึงได้โง่ขนาดนี้ไง เป็นได้แค่ผู้ช่วยไง ผู้กำกับอย่างกูนี่เว้ยมันต้องมีจินตนาการ มึงรู้ไหมกูมองไปถึงไหนแล้วกูมองไปถึงเสื้อในแล้วเว้ย เออเออ อ้าวเฮ้ย ไม่ทำเหี้ยอะไรดีวะ ครับโอ้นี่มึงอะไรของมึงเนี่ยโอ้ฮะกูถามมึงจริงๆอ่ะมึงเล่นหนังมากี่เรื่องแล้ว ฮะไอ้ควายพระเอกนางเอกไอ้เหี้ยยืนจ้องกันอยู่เนี่ย เกือบชั่วโมงแล้วจะไม่ทำเหี้ยอะไรเลยมองตามองหาพ่อมึงเหรอฮะ ตั้งใจเล่นหน่อย
จะให้เอาเลยเหรอพี่
ไม่ใช่ให้เอาเลยมึงก็โลมไลท์ไปสิที่มึงเคยทำกับแม่ยกมึงแก่ๆอายุแปดสิบไอ้ควายจำได้ไหม นิสัยมึงอะแหมไอ้เหี้ยหนูถีบเลย ทำอะไรแล้ว เต็มตัว Action Cut เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มึงมึงอารมณ์มึงมันเงี่ยนอยู่อะมึงเข้าใจป่ะมึงเงี่ยนอยู่เนี่ยมึงอยากจะเอาผู้หญิงคนนี้แล้วมึงมายิ้มยิ้มหาพ่อมึงเหรอมึงมีความสุขอะไรนักหนา
เปลี่ยนเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวเลยไหม
เสือกอะไรเนี่ยฮะ เอางี้ไอ้อาร์ตมึงไปยืนคุมที่มอนิเตอร์นะมึงดูไว้นะเดี๋ยวกูจะลุ้นอยู่ตรงนี้ไปทำงานเรียบร้อยตั้งใจเล่นหน่อย พร้อมไหม
ครับ
ใส่อารมณ์มาดิหน้าตาหื่นกระหายอ่ะเงียนอ่ะเออเข้าใจพร้อม
ได้ครับ
action เออดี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 นั่นละ นั่นละไม่ต้องอายใช่ได้ คัด มือมือนี่นิ่งทำไมมือนี่นิ่งทำไมไอ้เหี้ยทำไมไม่ล้วงไม่จกไปล่ะฮะจกสิเออรูปไล่ไปเขาจะได้มีอารมณ์นี่กูพูดตรงนะถ้ากูไม่เป็นผู้กำกับระดับร้อยล้านนะกูลงมือเล่นเองแล้วกูกลัวเสียภาพพจน์เฮ้ย เอาพร้อมเร็ว action นั่นละใช่เลย อ่านั่นไงนั่นไงตรงหน้าอกอะตรงนั่นละดีดีเออเออ สินี่ เนี่ยเออนั่นละ ยกขานี่นี่ขาน่ะยกเออมือน่ะจะไปบีบนมเขาแรงไอ้เหี้ย ทำนมมาเอาไหม action เร็ว นี่เธอเป็นนางเอกนอนหัวเราะหรือมีอารมณ์หน่อยสิหน้าตาเล่นหน่อยเออนั่นละ <laughs> ใช่แล้วดีดิมึงไซส์เขาให้เต็มๆแต่น้องเขาตั้งใจเล่นอยู่แล้วน้องในหน้าเขาได้ feel ได้อารมณ์เลยแต่หน้ามึงก็ออกหื่นกามหน่อยเหมือนคนเงียบไอ้เหี้ยเข้าใจไหม เออเราต้องการต้องการอ่างั้นละโอเคมือซ้ายว่างทำไมล่ะลูบไปสิเออนั่นละเฮ้ย โอ้ยสุดยอดโอ้ยโอ้โห
ทำอะไรครับ
โอ้แรงแรงแรงสิเออนั่นละ โอ้โห